สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็ จะมา กันหนึ่ง คลิป นะครับ ของ วันที่ 16 เดือน 9 นะครับ วันนี้เราก็จะมา สรุปจับคู่แล้วก็ นำเสนอแต้มรวม 2 ตัวล่างนะครับ จับ คู่ ชุดเด่นกันดูนะครับ ว่า ตัวไหน จะเข้าวินนะครับ สวัสดี FC ท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาดู กันด้วยนะครับ และก็พี่น้องชาวเมียนมา และก็ซาอุดิอาระเบียด้วยนะครับ ที่เป็นแฟนของทางช่องเราด้วยนะครับ วันนี้ แต้มรวมนะครับมีอะไรนะฮะ แต้มรวมก็มี 1 2 3 4 5 6 8 นะครับ ที่มีแนวโน้มนะครับ เพราะว่าที่ วงเล็บไว้ก็คือ มันจะมี2สูตรที่ชนกันก็คือ เด่นในแต้มรวมล่างของวันนี้ก็คือแต้ม1แต้ม5แต้ม6นะครับ ที่คือเราจะเน้นมากหน่อยหนึ่งก็คือ3ตัวนี้นะครับ แต้ม1แต้ม5แต้ม6นะครับแต่ทั้งหมดก็มี 1 2 3 4 5 6 8 ก็ มีความเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าที่วงเล็บไว้3ตัวก็คือ2สูตรนะครับ ชนกันเหมือนกันนะครับ ก็มีอะไร เรามาดูกันนะครับ เรามาดูกัน ปั๊บมาแล้วครับมาแล้วครับ หลัก10ก่อนนะครับหลัก10และหลักหน่วยล่างก่อนนะครับ ถ้าเขายังเดินต่อนะครับ ก็ใช้สูตร จากของงวดที่ผ่านมาเลยนะครับ ที่สูตรที่ผ่านมาเลยนะครับถ้าเขายังเดินต่อนะครับ เราก็จะจับคู่ออกมาได้ประมาณนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาเราก็ได้ อยู่ประมาณ 25 คู่นะครับ วันนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกัน งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาวันนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ วันนี้หลักหน่วยก็จะมา เยอะหน่อย6ตัวนะครับงวดที่ผ่านมาได้5ตัวนะครับ หลัก10 5ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมางวดนี้ก็5ตัวนะครับ วันนี้ก็จะได้ จับคู่มาก็จะได้อยู่ประมาณ30คู่แล้วเรามาตัดกันนะครับตัดกัน งวดที่ผ่านมาก็ หลัก10เราก็จะมี0 2 5 7 9นะครับมา9นะครับ94หลักหน่วยก็0 2 3 4 9นะครับ วันนี้เราก็ขอให้เดินเหมือนเดิมนะครับเราจะมาจับคู่กัน นะฮะ ว่ามีตัวไหนมั่งนะครับ มีตัวไหนมั่ง แล้วเราก็จะมาตัดนะครับตัดกับสูตร ที่ยังเดินอยู่นะครับ นี่นะครับสูตรที่ยังเดินอยู่ อย่าลืมนะครับ FC ที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับตัวที่ขีดเส้นใต้ไว้นะครับ ตัวนี้เรางวดที่ผ่านมาก็คือเขายังเดินอยู่นะครับผ่านเป็นตัวนี้เป็น no นะครับไม่มาหลัก10ล่างงวด16เป็น9นะครับ ก็คือ7นะครับ ก็มี10คู่นะครับ ที่จะไม่มา ถ้า7เขายังเดินอยู่สูตรนี้นะครับ ก็จะไม่มา10คู่50บวก สูตรนี้ ก็มี10คู่นะครับ สูตรเกินร้อยก็มีอีก10คู่นะครับ ตรงนี้ก็เอามา ให้ FC นะพิจารณานะฮะ3แถวล่างนี้นะครับเขายังเดินอยู่คือไม่มานะครับ ไม่มาล่างนะครับ30ชุดเลยนะฮะไม่มาล่างถ้าเขายังเดินต่ออยู่นะฮะถ้าชนเลขชอบเลขในใจ ของ FC ก็บริหารจัดการเอานะครับแต่งวดที่ผ่านมาเขายังเดินอยู่คือไม่มานะครับวันนี้เราก็จะ เอามาไว้เปรียบเทียบต่อนะครับเปรียบเทียบต่อ เรามาจับคู่กันนะครับจับคู่กัน จับคู่กันจะได้กี่คู่นะครับกี่คู่ ปึ๊บ ครับจับคู่กัน นะครับ จับคู่กันแล้วเราก็จะได้ 30 คู่เดี๋ยวเรามาตัดกันนะฮะวันนี้ ถ้าเยอะขอให้ชัวร์ขอให้เข้านะครับ เยอะขอให้ชัวร์ขอให้เข้า นะฮะ หมายถึง อย่างนี้นะครับหลักหน่วยขอให้เข้าขอให้อยู่ในนี้นะครับหลักสิบก็ขอให้อยู่ในนี้ ตัวเลขจะเยอะแต่ว่า ถ้าเข้าถ้าชัวร์ก็โอเคนะครับมีกี่คู่เรามาดูกันนะครับก็ทั้งหมดก็30คู่นะครับ30คู่30คู่ ก็มีนะฮะ01 02 03 05 06 09 11 12 13 15 16 19หัว2ก็จะมี21 22 23นะครับ25 26 29หัว5นะครับก็มี51 52 53 55 56 59นะครับก็มาจับคู่กับหลักหน่วยตรงนี้นะครับ หัว8ก็มี81 82 83 85 86นะฮะตรงนี้ก็86แล้วก็89นะครับ FC นะ ตรงนี้ เลขซ้ำนะครับ86 89ทั้งหมดก็30คู่นะครับ30คู่30คู่ อันดับแรกเลยนะเราก็มาตัด ตัดชุดไหนเราจะเอามาชุดนี้ตัดนะครับ ชุดนี้7หลัก10เราเข้าในสูตรนี้ถ้าเขายังเดินต่อ ไม่มีนะครับของเราไม่มี7หลัก10นะครับ0มี0อะไรนะครับ07เราก็ไม่มีนะครับ1 18เราก็ไม่มีนะครับ2นะฮะ29 29เรามีนะครับ29เรามี29เรามี เราก็คัดออกนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในสูตร50บวกตรงนี้เป็น29เป็น ตัวเลขคู่นะเป็นคู่ที่ไม่มาล่างเราก็คัดออกนะครับ30เราไม่มีนะครับ41เราไม่มีนะครับ52 52นะครับ52ตัวนี้นะครับ อยู่ในสูตรเลขไม่มาล่าง52เราก็คัดออกก่อนนะครับ สูตรนี้เขายังเดินเชื่อถือได้นะครับ เดิน63เราไม่มีนะครับ74เราไม่มี85 85นะครับ85นะครับเป็นเลขพักผ่อนของสูตร50บวก85นะครับ เราคัดออกนะครับ85 89ไม่มีนะครับ96ไม่มี นะครับ85เราคัดออก96ไม่มีนะครับ10 0หลักหน่วย งวดนี้นะเป็น เลขไม่มาหน่วยล่างคือ0นะครับ ของเราในนี้ไม่มี0หลักหน่วยนะครับ ไม่มี0หลักหน่วย ทั้งหมด ก็ตัดออกไปได้3คู่นะครับ3คู่ ถ้าเขายังเดินอยู่นะครับ ตรงนี้เราจะเอาไว้พิจารณากันอีก1งวดนะครับ3สูตรล่างนี้นะฮะ30คู่นะฮะ เราก็ยังจะไม่มาตัดจะมาไว้ดูกันอีกหนึ่งงวดนะครับว่าเขาจะเดินต่ออีกไหมนะครับ ทีนี้เรามาจับแต้มรวม กันเลยนะครับ จับแต้มรวมกัน ก็ แต้ม1แต้ม1ก็มี นะฮะแต้ม1ในวงกลมนี่คือเน้นนะฮะเน้น3ตัวนี้นะครับแต้ม1นะฮะพอเป็น2สูตรชนกันนะฮะ แต้ม1ก็มี0 1 0 1 8 3นะครับแต้ม1นะครับ0183สำหรับแต้ม1นะครับ56แต้ม1นะครับ56ก็มีอยู่3คู่นะครับสำหรับแต้ม1นะครับแต้ม1มีอยู่3คู่นะครับ3คู่สำหรับแต้ม1แต้ม5เราเอาที่วงกลมไว้ก่อนนะครับ FC นะเอาวงกลมนี้ก่อนที่2สูตรชนกันนะครับ แต้ม5ก็มี0 5 0 5 2 3 แต้ม5นะครับแต้ม5ก็มีอยู่2คู่นะครับสำหรับแต้ม5นะครับ แต้ม6แต้ม6ก็มี06นะครับ06 15นะครับ15 51นะครับ แต้ม6นะครับ แต้ม6ต่อมานะครับเป็นตัวที่ไม่อยู่ในวงเล็บนะครับแต้ม2ก็คือ02นะครับ แต้ม2นะครับ แต้ม2แต้ม2ก็มีอยู่1ชุดนะครับแต้ม2แต้ม3ก็มี03แต้ม3นะครับ แต้ม3แต้ม4นะครับแต้ม4ก็มี13แต้ม4ก็มี13 59 86นะครับ ตัวนี้เราจะมาจับ ในส่วนที่เข้าแต้มกันก่อนนะครับแต้ม5ไปแล้วก็คือแต้ม8ต่อไปนะครับ แต้ม8ก็มีแต้ม8ก็มี26 53แต้ม8นะครับ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แต้ม2ก็มีตัวนี้นะครับ แต้ม2อีก1ชุดนะครับแต้ม3 นะครับ ที่นี้อยู่ในจำนวนของ ตัวแต้มรวมนะครับ ตัวนี้ไม่ ตัวนี้แต้ม3ก็2 1เราจับที่มันเข้าแต้มก่อนนะครับ2 2แต้ม4แต้ม4นี่คือ เราเลือกนะฮะเลือกมา ตัวที่ เด่นในงวดนี้นะฮะเด่นในงวดนี้ เน้นที่1นะครับ1 4นะ1นะครับ1ไม่ทราบว่าจะเข้าหน่วยหรือ หลัก10นะครับแต่ เด่นนะฮะค่อนข้างจะเด่นคือ1นะครับ คือ1ดังนั้น เราจะเน้นมาที่ ตัว1หลักหน่วยนะครับ1หลักหน่วย1หลัก10นะครับ จะเน้น ที่มี1เป็นหลักนะครับ1เป็นหลักนะครับ1นะฮะ1เขาเด่นนะครับ ก็จะได้อยู่1 0 0 1 1 1 1 2 1 3 1 5 2 1 5 1นะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ7ชุด นะครับ FC นะ ที่ เขาเด่น นะฮะ1ไม่ทราบว่าจะมาหลัก 10 หรือหลักหน่วยนะครับก็จะได้อยู่ประมาณ7คู่นะครับ FC นะที่ หมึก สีส้มนะครับหมึกสีส้ม นี่นะครับ ขอให้เขามานะครับจะเน้นอยู่ เด่นนะฮะเขาเด่นก็ไม่ทราบว่าจะ มาหลัก10หรือหลักหน่วยแต่เขาเด่นทั้งสองหลักนะครับ ก็ ตัวที่เขามีอยู่แล้วเข้าในแต้มนะครับก็จะมีอยู่7คู่นะครับ FC นะ ลองดูพิจารณาดูนะฮะขอให้เขาเดินต่อนะครับ FC นะ ต่อมา ลองดูอีกหนึ่ง นะครับลองดูอีกหนึ่งก็คือเลขเด่นบนนะครับ เลขเด่นบน เลขเด่นบนนะครับ เอาให้ FC พิจารณากันดูนะครับพิจารณากันดู ว่า เขาจะยังเดินต่อไหมนะฮะ งวดที่ผ่านมาก็ เด่นมา4ตัว5 6 7 8นะครับ5 6 7 8แต่เขาออกเป็นตัวเบิ้ลคือเลข6นะครับจับชุดยังไม่เข้าแต่ว่าเขามาอยู่ในนี้1ตัวนะเป็นเลขเบิ้ล0ไม่มีมานะครับ งวดนี้ มีอะไรต่อ งวดนี้ก็มี1 3 4 6 7 8 9เด่นล่างเลยนะครับเด่นล่างขออภัยครับเด่นบนนะครับเด่นบนวันนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ1 3 4 6 7 8 9ดูว่าเขาจะมาครบไหมวันนี้นะครับจะครบไหมลองดูนะครับลองดูกันอีก1งวดนะครับ FC นะจับชุด ก็ประมาณนี้นะครับ378 379 478 479นะครับ371 471บน นะครับบนก็ เด่นก็จะมีตัวนี้เด่นนะฮะเด่น เลข7เด่นมากนะฮะงวดนี้ นะฮะ ดูว่าเขาจะมาเหมือนเลข6งวดที่ผ่านมาไหม นะครับ6งวดที่ผ่านมาไหมนะครับ งวดนี้7 7ถือว่าเด่นนะลองดู5นะครับ เลขพักผ่อนจะไม่มาบนนะครับคือเลข5ครับ FC นะ คือเลข5นะครับFC ลองพิจารณาดูนะครับ เลข5คือเลขพักผ่อนนะครับ เลขพักผ่อน ของบนนะครับ สูตรบน นะครับ5คือเลขพักผ่อนนะครับจะไม่มาบนนะครับ ก็ งวดนี้นะฮะโชคลาภโชคดีเป็นของ FC ทุกท่านนะฮะ ก็ทุกอย่างคำนวณไปตามสูตรนะครับก็ ขอ เรียนให้ทราบสำหรับ FC ท่านใหม่ๆนะครับ สูตรไหนเดินเราเดินต่อ งวดที่ผ่านมาเราเปรียบเทียบ นะฮะเราเปรียบเทียบกับงวดที่ผ่านมา สูตรคำนวณมายังเดินเราก็เอามานะฮะเขาเดินต่อเราก็มานำเสนอให้ FC เป็นแนวทางกันต่อพิจารณากันดูนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะ ชนเลขในใจ ตัวไหนที่เป็นเลขพักผ่อนอย่างเลข5นะครับ ชนเลขในใจ FC ก็บริหารจัดการเอาแต่ตรงนี้เป็นสูตรของ เลขเด่นนะฮะของงวดที่16เดือน9นะครับตัวนี้เป็นสูตรแต้มรวมนะฮะแต้มรวมก็จับชุดจับคู่มาก็เอามาตัดแต้มรวมก็ได้ประมาณนี้นะครับแต่ ล่าง เลข1นะฮะเขาเด่น ทั้ง10ทั้งหน่วยไม่ทราบว่าเขาจะมาทั้งคู่ไหมนะครับจะมาทั้งคู่ไหม ก็ เน้นไปที่1นะครับก็มี0 1 1 1 1 2 1 3 1 5 2 1 5 1นะครับที่เข้าแต้มนะครับที่เข้าแต้มนี้นะครับก็ได้7คู่นะครับ FC นะ นอกนั้นก็เข้าแต้มต่างๆนะครับแต้มที่เด่นก็คือ1 5 6นะครับ3ตัวนี้ชน2สูตรนะครับ2 3 4 8ก็อยู่ในสูตรของแต้มรวมนะฮะ เขาก็มีโอกาสมานะครับ ที่ในวงเล็บก็คือ2สูตรนะฮะชนกันนะก็คือ1แต้ม1แต้ม5แต้ม6ก็ขอให้ FC โชคดีมีชัยทุกท่านแล้วเราค่อยมาเจอกัน ใน หลังจาก ผลสลากรัฐบาลออกนะ ของงวด1ตุลากันต่อนะครับ1ตุลากันต่อวันนี้ก็ขอให้เขาเดินนะครับ FC นะภาวนาขอให้เขาเดินตามนี้นะครับ เดินตามสูตรที่มีอยู่นะฮะ ก็ขอสวัสดีครับ